คนไทยไม่ต้องกังวลแล้วว่าปีหน้าเราจะขาดวัคซีนเพราะว่าเราออก Letter of Interest ให้กับ Pfizer ไป 50 ล้านโดส ออกให้ Moderna ไป 30 ล้านโดส confirm กับ AstraZeneca 60 ล้านโดส ซึ่งเขาก็ จะยังคงจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตต่อไป เพราะฉะนั้นความมั่นคงทางวัคซีน การเข้าถึงวัคซีน นะครับ การที่คนไทยทุกคน จะมีวัคซีนนะครับ เต็มแขนครับ เพราะทุกวันนี้ก็ 30 กว่าล้านโดสแล้วครับ แต่เรื่องของราคา วัคซีนซิโนแวค ที่พวกท่านบอกว่าซื้อแพงมาก ซื้อตั้ง 17 เหรียญ อันนั้นคือการซื้อครั้งแรกครับ แล้วซื้อเพียง 2 ล้านโดส เพื่อนำมาใช้ในกรณีฉุกเฉิน จริงๆเขาเปิดราคาสูงกว่านั้นนะครับ ด้วยการประสานของทั้ง กระทรวงสาธารณสุขเอง ผ่าน สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย นะครับ ก็ได้ราคา เป็น 17 เหรียญ 17 เหรียญคือมาถึงประเทศไทยนะครับ ภาษีไม่เสียอยู่แล้ว พอเราได้มาในเดือนกุมภาพันธ์ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ 28 กุมภาพันธ์ผมจำได้ ล็อตแรกแค่ 200,000 โดสครับ แล้วก็เร่งฉีดให้กับ บุคลากรทางการแพทย์ตามหลักการป้องกันโรคระบาดเลยนะครับ แล้วก็เดือนมีนาคม จะส่งมาอีก 800,000 โดส และ 1 ล้านโดสสุดท้ายในเดือนเมษายน ทางกรมควบคุมโรคก็ได้กำหนด ผู้มีคุณสมบัติที่สมควรจะได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวค เพื่อ ให้กลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ย ได้ รับการฉีดแล้วก็ลด ความเสี่ยงในการ ติดเชื้อแพร่เชื้อนะครับ พอมาถึงเดือนเมษายน ก็ปรากฏว่ามี การระบาด รอบ 3 ขึ้นมาอีก คลัสเตอร์ทองหล่อ นะครับคลัสเตอร์บ่อนการพนัน ในช่วงนั้นเราทราบดีครับว่าวัคซีนแอสตราเซเนกา ในสัญญาที่เราเซ็นกับเขาครับยังไงก็ส่งเดือนมิถุนายนนะ เพราะฉะนั้นมันจะมี gap อยู่ช่วงหนึ่งก็ระหว่างเมษายนถึงเดือนมิถุนายน แล้วการระบาดมันก็เพิ่มมากขึ้น ทางกรมควบคุมโรคจึงตัดสินใจที่จะซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่มเข้ามานะครับเมื่อสั่งเข้ามาเพิ่มปุ๊บ นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย ราคามันก็ drop ลงมาจาก 1จำนวนที่สั่งซื้อ 2 เวลาที่ ทอด ยาวออกไป นะครับ 3จำนวนคู่แข่งของ วัคซีนที่มีเพิ่มมากขึ้นในโลกก็เป็นหลัก demand supply ธรรมดานะครับ ปัจจุบันนี้ ท่านไม่ได้พูดนะครับว่า เราซื้ออยู่ที่ 8 เหรียญ90 เซนต์ 8.9 เหรียญนะครับก็ลดลงมาโดยลำดับนะครับ ถ้า มีตาราง จะแสดง ด้วยก็จะดีมากไม่ทราบว่าทันหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ผมก็ฟังมาปุ๊บก็รีบสั่งการไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้ได้ช่วยโชว์ตารางว่า เราได้สั่ง วัคซีนซิโนแวคเข้ามาในประเทศแล้ว จำนวนเท่าไหร่นะครับไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่จะพอขึ้นตารางได้ไหมครับ ขึ้นแล้วเหรอฮะ ถ้าขึ้นอีกทีก็ดีนะครับ <laughs> พอดีไม่ได้มองนะครับก็ จนถึงปัจจุบันนะครับ ยกเว้นล็อต16นะครับ เราสั่งมาแล้วเนี่ยถ้ารวมล็อต16ที่กำลังจะออกใบสั่งซื้อเนี่ยเราจะมีวัคซีนซิโนแวค 30.492 ล้านนะครับ ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่ล็อตแรกจนถึงปัจจุบันราคาก็ ลงมาโดยลำดับแล้วท่านก็ดูด้วยนะครับว่าจำนวนที่สั่งซื้อรวมมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ใช่แบบ ประมาณ2ล้าน โดสในครั้งแรกและตอน2ล้านโดสจะเป็นการ contact กันครั้งแรกแล้วก็ขอให้เขาได้ เร่งส่งเป็นการด่วนเหมือนกับเราไปตัดล็อตเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องปกติที่ราคาก็จะต้องอยู่ในระดับนั้น แต่ว่าเรื่องราคากับความปลอดภัย นะครับของพี่น้องประชาชนมันเทียบกันไม่ได้หรอกครับ ถ้ามันแพงกว่านี้แล้วมีความจำเป็นต้องใช้ ก็ต้องจัดซื้อจัดหามาจนได้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้พูดกับผมครับว่าเรื่องรักวัคซีน ในช่วงนั้นนะครับตอนนี้ท่านรู้แล้วราคาแต่ละชนิดเท่าไหร่ตอนนั้นเนี่ย ยังไม่รู้เลยราคากันเท่าไหร่บ้างของแต่ละยี่ห้อนะครับท่านก็บอกเรื่องวัคซีนถ้ามาถึงก่อนมีความจำเป็น ก็บอกมาพร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับและท่านก็ได้ปฏิบัติตามนั้น คณะรัฐมนตรีทุกคนนะครับเวลามีเรื่องวัคซีนเข้าไป ขออนุมัติ การซื้อนะครับคณะรัฐมนตรีทุกท่านให้การสนับสนุน นะครับ อย่างเต็มที่ แล้วไม่ต้องห่วงครับทุกอย่างมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริต ของการจัดซื้อทุกอย่างอย่างโปร่งใสอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ ขณะนี้รัฐบาลได้ทำการจัดหาวัคซีน mRNA นะครับ30 ล้านโดสของไฟเซอร์ และสำหรับปีหน้านะครับได้ออก Letter of Interest นะครับ หรือว่า Letter of Expression ก็ให้กับไฟเซอร์ไปอีก50 ล้านโดสนะครับ แล้วก็ใน mRNA อีกตัวหนึ่งก็คือ โมเดอร์นานะครับซึ่งรัฐบาลได้ ตัดสินใจให้เป็นวัคซีนทางเลือก เราก็ได้ให้องค์การเภสัชได้เป็นผู้แทนของภาคเอกชนตลอดจนสภากาชาดไทยได้ซื้อยี่ห้อโมเดอร์นาซึ่งเป็น mRNA อีกตัวหนึ่งผ่านองค์การเภสัชนะครับ ทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดก็ออก PO ไปแล้ว5 ล้านโดสนะครับและกำลังจะมีการสั่งซื้อเพิ่มอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในประเทศไทยวันนี้ครับ เรามีทั้ง วัคซีนซิโนแวค มีแอสตราเซเนกา มีไฟเซอร์ มีโมเดอร์นา มีซิโนฟาร์ม มีครบทุกแส้ครับ ทุกตระกูลฮะ mRNA Viral Vector Inactivate หรือเชื้อตาย นะครับซึ่งเป็น ตระกูลหลักๆที่ใช้อยู่ในโลกนี้อยู่เรายังมีโปรตีน subunit base วัคซีนซึ่งอยู่ในระหว่างการทดลองและแม้กระทั่งในต่างประเทศก็ยัง ใช้ในวงจำกัดอยู่นะครับจริงๆเราจะมีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันด้วยแต่ว่าเนื่องจากการติดปัญหาภายในของเขาเองนะครับ ก็เขาก็เลยมีหนังสือมาขอ หยุดการเจรจาในช่วงนี้ไว้ระยะหนึ่งก่อนนะครับ ก็ ยังไงก็ตามก็ เป็นการชี้ ให้ชัดให้เห็นว่า ประเทศไทยเราไม่ได้ขาดวัคซีนครับ สิ้นปีนี้ เราจะมีวัคซีนทั้งหมด140ล้านโดส ถ้าท่านหาร2ก็คือประมาณ70ล้านคน นะครับก็เป็นประมาณ 90% ของจำนวนประชากรที่ท่านได้ กล่าวไว้ว่ามันไม่ใช่70แล้วมันควรจะเป็น 90% อ่ะ90ก็90เราก็จัดมาให้นะครับการฉีดวัคซีนนั้น ถ้ามีวัคซีนไขว้ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นด้วยซิโนแวค แล้วมาต่อด้วยแอสตราเซเนกาเนี่ย ระยะห่างระหว่างเข็ม1กับเข็ม2มันเพียง2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์ แต่ถ้าฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา2เข็ม มันต้องรอ2เดือนกว่าเกือบ3เดือนครับ แล้วช่วงนี้มันมี การระบาดของสายพันธุ์เดลต้าซึ่งมันก็ดุพอสมควรนะครับเพราะนั้นนี่แหละครับทางวงการแพทย์ก็ถึงต้องไปนั่งศึกษาค้นคว้าวิจัยแล้วก็สรุปมาว่าให้ฉีดแบบนี้ ผู้ที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคไปแล้ว2เข็มนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ สิ้นเดือนนี้ได้ฉีด booster dose จะเป็นแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์แน่นอน นี่คือวิธีที่รัฐบาล นะครับ ไม่เคยทอดทิ้ง รัฐบาลมีความต้องการให้ พี่น้องประชาชนมีภูมิต้านทานมีความปลอดภัยจากโควิด และเมื่อได้รับ วัคซีนเข็มที่3หรือ booster dose นะครับไม่ว่าจะเป็น S บวก A SS บวก A นะครับ S ก็คือซิโนแวค A คือแอสตราเซเนกาหรือว่า P ไฟเซอร์เนี่ย ภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นมากกว่าฉีดของเขา นะครับทั้ง2เข็มอันนี้ก็เป็นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ไม่ใช่ฟลุกนะครับมีผลการศึกษาออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับของ ที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วย WHO องค์การอนามัยโลกก็ยอมรับนะครับ ปีหน้า ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านได้อนุมัติ ให้ กระทรวงสาธารณสุข confirm วัคซีน ของแอสตราเซเนกาอีก 60 ล้านโดส ท่านอย่าเพิ่งบอกว่าน้อยหรือมากนะครับ เพราะปีหน้า วัคซีนที่จะนำมาฉีดเนี่ย อาจจะเป็นเพียง booster dose ครับ เราคงไม่ต้องมาฉีด 2 เข็ม 2 เข็มแบบนี้นะครับเราก็จะฉีด boost ไปเรื่อยๆการศึกษาการ หา บทสรุปของสรรพคุณวัคซีนก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับก็ทำให้คนไทยไม่ต้องกังวลแล้วว่าปีหน้าเราจะ ขาดวัคซีนเพราะว่าเราออก Letter of Interest ให้กับ Pfizer ไป 50 ล้านโดสออกให้ Moderna ไป 30 ล้านโดส confirm กับ AstraZeneca 60 ล้านโดสซึ่งเขาก็ จะยังคงจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตต่อไปเพราะฉะนั้นความมั่นคงทางวัคซีนการเข้าถึงวัคซีน นะครับการที่คนไทยทุกคน จะมีวัคซีนนะครับเต็มแขนครับ เพราะทุกวันนี้ก็30 กว่าล้านโดสแล้วครับ จะไม่เต็มแขนได้ไงครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ